สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันก็ไปในช่วงแรกของมือวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้นะคะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องอ่าสำหรับงวดที่ผ่านมาเนี่ยต่องวดแบบนี้ละปู่เราให้เราให้ไว้นะคะสองคู่หนึ่งสามหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองสามนะคะพี่น้องคะกับเขาโตหนึ่งอ่าเข่าโตหนึ่งสองสามเป็นตัวตัดเลนสามสองสองสามนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แอดก็เลยได้มาติดตามตองหวดนะคะแนวทางของปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของปู่สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ <laughs> มาตามต่อแล้วได้พ่อออกเลยก็มาตามต่อแล้วเลยค่ะปู่
อืม โอ้ยกับ ทำตัวกับเขาจะต้องหวดเลยเนาะ
ค่ะ
ถ้าผู้ให้คลิปแรกตัวนี้ถ้าเขาที่แรกตัวนี้
แม่นค่ะปู่
คลิปต้องหวดเลยตัวนี้ผู้ฝันได้เป็นตัวไหม
ค่ะ
อืม สามสองเขาล่างตี
เข้าล่างค่ะปู่ ปู่อันให้ต่องวดมันอันเอ่อ
อืม
ปู่ให้ ต่องวดของงวดที่ผ่านมาเนาะปู่ให้หนึ่งสามหนึ่งกับหนึ่งสองสามค่ะปู่
อืม โอ้ยตัวบนเกิด พิแกบเดียวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ปูก็ให้สามสามอยู่เขามาหาปูก็เลยปูก็ ให้สามสามปูก็ว่าได้ขี่สามล้อสามคนน่ะนะ
ค่ะ
ปูสามขี่สามล้อปูก็ว่าสามสามก็ อ๋อสุยแต้มหนึ่งเนาะบนเนาะ
ค่ะ
อืมบนบนก็สุยแต้มหนึ่งปูก็ มาแอดมินเขามาหาปูก็ขีดเน้นให้อยู่ได้ล่ะ สามสามกับหกสี่นี่ปูก็ขีดเน้นให้อยู่ได้
ค่ะ
บัตรตัวสามสามมันเป่าอยู่บัตรตัวหกนี่มันเป็นหกสี่ซะนี่ก็สี่หกซะ
ค่ะ
แต่ไม่เอาเป็นสี่สี่สามสามมันก็จะใครอยู่เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ค่ะปู่
โอ้ เป็นยังไงเนาะผู้ใดที่ตามที่แรกจะต้องหวดก็สิได้อยู่เนาะ
ค่ะ
อืมนี่แหละเลขต้องหวดผู้ว่าฝันได้เป็นโตผู้ว่าถีมก็ยังว่า เพิ่นก็บอกใส่หูเม็ดเดียวเลยเนาะ
ค่ะปู่
หนึ่งสองสามเด้อว่าสั่นเม็ดเดียวเลยนะ
ค่ะ
โอ้ เขาจะคิดต้องหวดพุ่นว่านี่
จ้า
คลิปตามหน่อโอ้ยเสียดายเนาะมาผิดแต้มหนึ่งเนาะกันเป็นปูยับขึ้นยับลงก็สิใครอยู่
ค่ะปู่
ที่สามหน่อมันก็ต้องยับขึ้นอยู่แล้วเนาะโอ้ ขึ้นที่ลีอ่ะ
ค่ะ
ปูเราไปเน้นให้แค่สามสามเว้ย
ค่ะ
ขีดเส้นแดงมาได้เหรอแอปปิ้นก็มาปูขีดให้เส้นแดงมาได้สามสามก็เลย
ค่ะปู่
อืมปู่ก็มั่นใจว่ามันสิในเพิ่นก็มาฝันให้ฝันว่าได้ขี่สามล้อไปสามคนนะ
ค่ะ
ปู่เพิ่นบ่ว่าสิยับขึ้นซะขึ้นขึ้นสามล้อปู่เพิ่นบ่ได้ว่ายับขึ้นตัวบ่บ่ได้ว่าขึ้นเป็นซีซีเนาะ
ค่ะ
อืมผิดแต้มเดียวแต่มื้อฟังมื้อเช้านี่ปู่ก็นั่นให้ได้ล่ะเพิ่นมาย้ำปู่ก็นั่นให้ได้ล่ะอันที่อันสามสามสี่บ่
ค่ะปู่
สามสี่ก็ผิดแต้มเดียวคือกันกันนั่นก็เลยนี่นี่ก็เลยผิดอันละแต้มเนาะ
ค่ะ
มื้อเช้านี่ปู่ก็ย้ำให้โค้งกลมแดงแล้วตัวปู่บอกกันอันสามสี่แหมตัวหกสามสี่บอกปู่ให้สามตัวแหม
เดี๋ยวขน่อยกำลังเบิ่งอยู่ค่ะปู่ค่ะ ปู่ให้หกสาม
เม็ดเดียวตัวปู่บอก
หกสามสี่ค่ะหกสามสี่
ฝันเห็นหมู่เก่าไหม
ค่ะ
ฝันเห็นหมู่เก่าไหมปู่ว่ามันต้องแม่นตัวเก่านี่มันมันได้แท้มันเก่าจากจะให้คลิปที่แรกคนน่ะหนึ่งสองสามบนซิมเส้นหูคนน่ะ
จ้า
ปู่ก็มาว่าหมู่เก่ากินเหล้าอยู่ตั้งเฮียนปู่ก็ว่ามันนี่บ่แต่เนี่ยมาสามคนนะ
ค่ะ
มีผู้หนึ่งตายไปแล้วบ่ได้แบบเพิ่นอยากให้เอาศูนย์ใส่ผู้ผู้เพิ่นเป็นโซเฟอร์นั่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นตายแล้วแต่ว่าผู้หนึ่งเป็นน้องผู้หนึ่งเป็นหมู่ผู้บอกกันน่ะผู้เฒ่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผู้หนึ่งเป็นหมู่ผู้หนึ่งเป็นน้องแล้วผู้กินเหล้าผู้เป็นโซเฟอร์นั่นแล้วตายแล้วเพิ่นอยากให้เอาศูนย์ใส่บ่ได้แท้บัดของผู้บัดไปบอกวงกลมซื่ออันมันมาเอาศูนย์ใส่แต่ว่ามันก็สิผิดแต้มหนึ่งคือเก่าหรอกเพราะว่าผู้เอาผู้เอาเป็นอันแม่นเอาศูนย์ศูนย์ใส่ก็มันจะเป็นศูนย์สามสี่เนาะแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะปู่
เออกันแม่นเอาศูนย์ใส่ก็สิเป็นศูนย์สามสี่บ่มันบอกกันศูนย์สี่สี่บ่แม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้ยผิดแต้มหนึ่งนี่ก็เลยเอามันก็เข้าล่างนี่ดอกเนาะ
ค่ะปู่
อืมเข้าทางล่างนี่ดอกเข้าทางล่างนี่ดอกอืมเข้าเก็บเต็มพุ่นละผู้ใดนั่นก็เลยตัดเป็นสองตัวเนาะ
ค่ะ
ผู้ไก่เจ้าก้อนไผพุ่นละให้แต่ต้อหวดเลยเล็กๆต้อหวดเป็นชิมใส่หูเม็ดเดียวเลยนะ
จ้าปู่
บอกว่าหนึ่งสองสามเนอะว่าซั่นเม็ดเดียวเลยผู้กับหูเมียเลยนะ
ค่ะ
บัดนี้เมื่อเมื่อนั่นแม่ปู่มันบ่ได้เอาลงให้ปู่ว่ามันเป็นเลขกันเพิ่นอ่าเพิ่นมาพักน้ำปู่
ค่ะ
เพิ่นมาพักน้ำ วัดพระนั่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นมาพักน้ำบัดนี้เพิ่นเลยไปถามอยู่ปุ้มปูนี่ละเพิ่นเลยไปถามยา ยาเพิ่นเลยว่า ยาอยู่นี่มาได้สองร้อยเจ็ดสิบสามปีแล้วว่าซั่น
ค่ะปู่
อันนี้เป็นหวดไม่เด้อบัดนี้เด้อผู้เขียวมาลงหวดนี้เด้อ
ค่ะ
ผู้บ่ได้ลงให้เมื่อเช้านี่ผู้บ่ได้บอกตัวนี้นี่ก็เลย
ค่ะ
เพิ่นมาได้หมู่มันพานั่นแหมเพิ่นมาหาปู่แหม
จ้าปู่
เพิ่นนั่นเมียบ้านบ่ฮอดเพิ่นเลยมาเพิ่นรถเพิ่นห้างเพิ่นเลยแวะมาหากำปู่
ค่ะ
เพิ่นอยู่โนนสะอาดนี่ล่ะ
ค่ะ
หาเที่ยมื้อแลงนี่อันรัฐบาลลาวบ่
มีอยู่ค่ะปู่
อืมอืมงั้นมันบ่แน่นี่ก็เลยฮะแค่นั้นก็เอาไปทางเวียนบ้านนำเด้อ
ค่ะ
เอาไปทางเวียนบ้านนี่ก็เลยพอผู้ให้ต้องงวดบางเทีมันก็ไปเขาเวียนบ้านนะ
จ้าปู่ ตัวใดนะคะปู่
ถ้าว่าขัดแม่ หืม
ตัวใดนะคะ
สองเจ็ดสาม
สองเจ็ดสามค่ะ
เออสองเจ็ดสามคันแม่นผู้ลงมือ มือเช้านี่ก็สิแม่นมันก็สิเป็นเก่าตัวตัดเด่นคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
มื้อเช้าผู้ว่าสิบอกอยู่มื้อเช้านี่ก็เลยผู้ว่าสิบอกอยู่เพราะว่ามันเป็นเลขเม็ดเดียวนึงนะผู้เพิ่นว่าว่าอย่างมันหลายโตนะ
ค่ะ
คันแม่นลงมื้อเช้านี่ก็สิแม่นเข้าทางรัฐบาลมันก็มันก็ออกสองสามบ่แม่นบ่
แม่นค่ะปู่
นั่นล่ะมันก็สิเป็นตัวตัดเลนคือเขาคันแม่นผู้ลงมื้อเช้านี่ก็ก็สิเข้าอยู่แต่ว่ามันเป็นตัวตัดเลนมันก็สิบ่ตรงปานผู้ให้แต่คลิปแรกเนาะ
แม่นค่ะ
ให้คลิปแรกเพราะว่าผู้เพิ่นให้เป็นโตเลยสองสามนะ
ค่ะ
นั่นล่ะเพิ่นเพิ่นนั่นไปเสกาพุ่นน่ะเพิ่นกลับมาเมื่อนั้นเพิ่นรถเพิ่นห้างเพิ่นเลยแวะมาพักน้ำปูนะ
ค่ะ
เพิ่นอยู่โนนสะอาด ผู้บารู้จักกับปูนี่ล่ะครับโยมแม่เพิ่นมานำโยมแม่เพิ่นเพิ่นซื้อครับ
ค่ะ
พุ่มปูอยู่วัดได้นี่นะ
ค่ะปู่
เพิ่นก็เลยไป ขอขอประวัติพานั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นอยู่มานี่สองร้อยเจ็ดสิบสามปีแล้วว่าซั่น
ค่ะ
เม็ดเดียวนี่ล่ะเพราะว่าผู้มื้อเช้านี่ผู้บ่ได้ลงให้นะ ผู้ยันมันหลายตัว
ค่ะ
วันนี้พอดีครับ
ค่ะ
เอาเอาให้ตอนนี้ก็ได้เพราะว่า มันเป็นเลขที่ยังอยู่ในหัวนี่ล่ะ
จ้าปู่ได้ค่ะปู่คะ
ไอ้ที่เพิ่นน่าจะนั่นเอาไปพิจารณาเพียนบ้านก่อนเด้อ
ค่ะ
ดีใจนำผู้เพิ่นได้เนาะผู้เพิ่นติดตามเนาะ
ค่ะปู่
ดีใจนำเอฟซีนี่ล่ะผู้ว่าผู้ว่า ผู้ใดมีบุญก็สิได้นี่ล่ะ เรื่องไหนผู้ก็ กันตัวทั้งบนผู้ก็ให้บ่ตรงมันหลุดแต้มหนึงอยู่มัน
ค่ะ
ผิดแต้มหนึ่งอันทั้งบนก็เลยแต่ว่าทั้งล่างนี่ตรงๆอยู่หรอก
จ้าปู่
หนึ่งสองสามนี่ก็เลยผู้ให้ก็เลยจะต้องหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เอาดีใจทั้งผู้ใดได้นี่ก็เลยโอ้ย ผู้คนโชคคนหมานเนี่ยเอานี่แหละดวงคนเฮามันพอทอกันผู้กับผู้วานนั่นแหละ
จ้า
แข่งเบี้ยแข่งไพ่มันแข่งกันได้แข่งบุญวาสนามันแข่งกันบ่ได้เออ นี่ละ ผู้ใดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งสองนำเด้อ กดติดตามไว้กันยังผู้ใดผู้ลงไปก็สิได้เห็นน่ะ
ค่ะ
ให้กดติดตามไว้เบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกเนาะ
ค่ะปู่
เบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกเบิ่งแล้วรวย channel ก็กดติดตามไว้ ยังผู้ลงไปก็สิได้เห็นนี่ก็ได้เออ
ค่ะ
เอา ให้มีโชคมีหมานอีกทุกผู้ทุกคนดีใจนำผู้เพิ่นได้เนาะ
ค่ะปู่
เอาให้โชคให้หมานนำปู่อีกวันที่ไหนบัดนี้
วันที่สิบหกค่ะ สิบหกพฤศจิกายนค่ะ
อืมเดือน อืมเอาให้มีโชคมีหมานบัดนี้ก็เลยวันที่สิบหกก็ได้อีกเฮงๆปังๆอีกแตกอีกเออ
ค่ะ ค่ะ
เอา โชคมันหมานเฮงๆปังๆอีกเด้อ
ค่ะปู่
เอาเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะมือนี้ปู่แล้วมาตองหวดเลยนะคะอ่าเม็ดเดียวคือสองเจ็ดสามนะคะพี่น้องคะอ่าเลขชุดนี้ เพิ่นมาเพิ่นมาขออยู่บ่องพุ่มปูนะคะเพิ่นมาขอมือวันพระที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะสองเจ็ดสามนะคะ ปูเราก็เลยให้ไว้เป็นแนวทางต่องวดนะคะพี่น้องคะจึงได้ก็ติดตามอ่าในอีก เพื่อว่าปูแล้วสิฝันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็น แนวทางที่เพิ่นมาส่งมาขอเอานะคะพี่น้องคะแต่ว่าบางหนึ่งหันปูเราบ่ได้ให้นะคะ ปูเราก็เลยเอาตัวนี้ว่าเป็นตองงวดสำหรับงวดมือวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะพี่น้องคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณแนวทางในคลิปนี้ค่ะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะจังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับความฝันของปู่นะคะแอกสิติดตาม ถ้าปู่เล่าฝันเนาะแอกสิติดตามอ่าให้พ่อแม่พี่น้องนะคะแต่ว่าตอนนี้ปู่เราก็เอาชุดนี้ให้เป็นแนวทางต่องวดไปก่อนนะคะเพราะว่าปู่เราพระในฝันชุดนี้เพิ่นได้มือวันพระที่ผ่านมานะคะเขาเจ้ามามาส่งเอานะคะพี่น้องคะเอาส่งเอาอยู่ที่พุ่มปูนี่แหละพี่น้องเอาก็มีประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรด้วยค่ะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ